ไอ้สัตว์
ตอนแรกจะมาโยนนะ <coughs> เอเวสดูดิ
มึงสิโยนรูปแบบเด็ก
ตอนไม่ได้ ตอนตอนไม่ได้ ตอนไม่ได้ตอนไม่ได้ตั้งใจอะดูดิ
うつつには
ตอนตั้งใจจะเอา
君には会わず
ฟอร์กาจะฟอร์เรนมาเล่นหน่อย
夢にだみ。
อ่ะ
ตอนแรกจะเอาฟอร์เรนมาเล่นนะ
ออกเนี่ย
ดูดิ จะเล่นออฟได้แครี่
อ่ะมึงมึงมักกันนะ เอาเด้อ
<coughs> คิดว่าไงเว็บ จะเล่นออฟได้แครี่ จะเล่นแครี่ได้ออฟตลอด อืม
ไงไม่ว่ามันอย่าง คิวเล่นมึงเห็นว่าคิวคิวเล่นได้เล่นนะ คิวเล่นออฟ
<coughs>
ถึงเปรี้ย
ตึงจริงอะ
สาโซเล่นกับบีแสน
โอ้โห ตึงจริง เกียรติเซริก้า
มึงเฮ็ดเสียงใจมันไม่อยากรู้
<coughs> ไอเว็บป๊อปอะอะแค่ที่สามไอสองดิ เมียดหาย อ้าว เอาแล้วไงเว็บ เขาลำบากมาเยียนแล้วไอเว็บ
สี่ได้เชียวบู ดูเหมือนเขาจะอยากเล่นสกินนี้ใช่ไหมอยากเล่นน้องคุโกะใช่ไหม
ไงแม่
พี่ลินเนี่ย ปิวมาเมื่อกี้ก็ไม่ปิดม่านให้จัด
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อยากโชว์ก็ไม่ควรหยิบฟอเรนนะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ตอนแรกกะจะหยิบฟอเรนมาเล่นหน่อย เออ จบได้เลยแครี่
この地我が守る。
ว่านะ
ว่าไง <coughs>
ได้ มันต้องมันต้องเล่นงี้ไปก่อน ต้องเล่นจังไรจังไรไปก่อน อะ
峰のもみ。
จะเล่นกับเอมิลี่ เดี๋ยวกูจะเล่นกับเจม
โอเค เอมิลี่กลัวอะไรอะ
อ๋อปีแสนร่ม โอ้ซัดทำเล่นขี้กูตายที่เมื่อคืน
โอ้ยยังดียังดี
โอ้โหเหี้ย
ยังดีกว่าเจอบีเจในเว็บอะ โอเค ตาย
腹は炎。
เป็นไร
ขี้แตกขี้กูใส่แตกเรายังไม่สูกันไหน เดี๋ยวต้องทาอันตีแป๊บนึงเอมิลี่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เสียโฉมมันเล่นคิวเล่นโลตันกู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องกลัวไอ้เว็บไม่มีใครไม่มีใครดูเรื่องโล่หรอก <coughs>
仙人の境地。
โอ้โหไอ้เว็บแก๊กดึงอย่างแม่นเลยเว็บเกมนี้ ดึงโดนทุกดอกอะ
声を
ได้เลย
ยังโหดเลยอะ <coughs> อย่าเอา ขีดไปหน้าโอ้โหย <laughs> ไม่ทำเหรอ
ตี
โอ้โห
เนี่ย
ไอ้เว็บไอ้ลายมันเอามันมันเอามือกอดคอลูกตัวเองอะ จึงเฟี้ยวเลย
力を解放する。
อยากถ่ายดูอยู่นะแต่ถ่ายไม่ได้อะ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนล่ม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 กูมีเงียนตี
<coughs>
จะฆ่าแกตีด้วย ฆ่าได้บอกว่า
ここに残った
ไอ้เว็บ เพื่อนไปหา
เอ้ยไปส
ある約束を果たすため。
เพื่อน <coughs> ไปหา เพื่อนไปหาไอ้เว็บ รับเพื่อนด้วย อุ้ยดีนะที่เบรกแตก
ไร
見えののみ。
สามทีป้อมแตก
ตุ้มมาหอบ
仙人の境地。
อะไร
<coughs> มาเลย ไว้ใจแก๊กตัวนี้มากเลย เราอะ มาให้ละ
ดูทำ
殻は炎
เดินตามผู้ใหญ่
闇にしも
แล้วคนจะไม่กัด
โอ้ เนี่ย กล้องถือที่ตีโคตรแรง โอ้ยเฮ้ย
เดินตามผู้ใหญ่ไอ้เดินตามแก๊กไปจะไม่มีคนรังแก
เนี่ย
จะรังแกเขามากกว่า
万物の声を聞こう。
ได้เลย
สัตว์แล้วกูหยิบคิวเลนมาเล่นออฟเลน
เพื่อนเราด้วย เออชิบหายแล้ว
แม่งขี้ลาจังวะ ตำแหน่งกูคนแม่งเนี่ย แย่แย่แย่เดี๋ยวบดี เดี๋ยวมึงอีเจ ไอ้หนามีปี
โอ้ยตายจนได้เว้ย แม่งเบเจนไม่เอาแครี่ มันเอาบักเอากู <coughs> เฮ้ย ถ้าเอไม่ได้ไม่ตายนะเมื่อกี้ โดนด่า อ้าวไปบัตรไหลไหมบัตรไหลเรียบร้อยตาย
神託を受け、
กูตีหลังป้อมเนี่ยบ่วะป้อมมีหลังบ่
<laughs> ไม่มีอะดิ
จับตีหลังป้อมขี้แตกเนี่ย
ไอเว็บถ้าไอเว็บอยากอยากขี้แตกตีป้อมขี้แตกในเว็บ ไอเว็บเล่นเล่นยานดิ
แม่งโดนกูไอ้เหี้ย
ここに残って
ดูดิ
ある
มาชนกู ตำรวจ ขับรถชนผม
โอ้ <coughs> ต้องไปช่วยแกก่อนเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
この地は我が守る。
<coughs>
โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องเล่นอะไรวะเล่น damage ต้นเกม
峰のもみ。
เจาะเกาะไง
เล่น spear ดิ
<coughs>
damage ต้นเกม
เอ๊ะใครตายด้วยเว็บ
ตายมึง เออสวยมากเตี้ย มันแก่นอีนี่
เออ
You have been defeated.
<coughs> ตีบัตรไม่เข้าเลยว่ะ
แก่นจังยิง
<coughs> ตีบัตรไม่เข้า เกินไป รถมันแรงโอ้โหรถมันแรงเหรอ มันจะแรงแค่ไหนอ่ะจะจะเที่ยวเข้าไปมันจะแรงแค่ไหนอ่ะ อยากรู้จริงเว็บรถมันแรงเนี่ยมันแรงแค่ไหน
神託を受け、皆を守汚れを神の力を解放する。
โอ้โอ้
ใครร้องอะไรวะ
ผมมีสเต็กผม
ใครโดนเลยกัด เฮ้ย
มันผมมีสเต็กด้วยกัน
は炎、なりにし者。仙人の境地、
กูแทงแทง
狐の神。
เล็งมานานละ อ่าวีแจนไม่กล้าเจอเทลแล้วเหรอ ทำอะไรเว็บ ขวดอะไรเมื่อกี้
ลูกใหม่บาทนี้ยังมี
หลบรถหลบรถเงี้ยวหลบรถหลบรถ
両
รถแรงแค่ไหนอะ มันแรงแค่ไหนไอ้เว็บ
แรงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ขาดิขาดิ
มันแรงจริงเหรอ
เฮ้ยไป
ทำอะไรอะ
ขอเงินหน่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยดูดิสภาพเปียกหมด
โอ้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 
มึงรู้จัก
เออ แม่งเอ้ยเห็นมาเจอ อยู่ๆก็เดินมาเจอจ้าเอ๋
โอ้ย
เอมิลี่กดตีมาจ้าเอ๋ ปัง ไอ้เหี้ยเอ้ย ฟิก ไอ้เว็บประเด็นรู้ป่ะไอ้เว็บประเด็นคืออะไร มันฟิกมาหาไอ้เว็บ
เดี๋ยวรอกูมึงรอเจอกูเลยเจอเอมิลี่ มึงเปิดอันตีแล้วกัน
มันฟิกมาหาด้วยนะประเด็นนะ เชื่อป่ะมันฟิกมาหาด้วยอ่ะ
ไอ้ เหลียววะ
มันแค้นกันอ่ะ จากใจเลยมันแค้นกันอ่ะ
ไอ้เด็กหยองมึง มึงไม่ดี
<coughs> รู้จักเปล่าแค่นี้ใจกล้า ไอ้เว็บเนี่ยรู้อยู่แล้ว ว่าทำไมอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไอ้เว็บเว็บเห็นไปเว็บไปเอาดิ ไปดิ อ่ะ What the fuck
เอ๊ะ อะ
อ้าวมีเจนหาย <coughs> อยู่ๆมีเจนก็หายจากแบบซะงั้น
ตายหาแล้ว มัน มันพุ่งมามึงจะมาชนกูเหรอ
ไอ้เว็บตีกันนักให้หน่อยดิ
ได้ไล่อะ
ไอ้เว็บคนเดียวไหวเนาะ <coughs> ไม่น่าจะไม่น่าจะทันฮะ
ซอยอยู่ซอยอยู่
ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็วแก๊กหายไปไหนวะ ไม่แก๊กเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เว็บไอ้เว็บไอ้เว็บ โอ้โหโอ้โห
เอ้าเฮ้ย เฮ้ย
รับด้วย
ไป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 
รับด้วย
พยายามรับกู
ใจหายนะเมื่อกี้ ไม่ตาย
แล้วแม่กูอุตส่าห์ เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่
ยังรอด
กูไม่รับกิน
ไอเว็บเมื่อกี้คือพี่จริงนะ โอ้โหอติมาแบบโอ้ ตายเนี่ย นางขี้แป๊บ ขี้แอ๊กอะดิ ขี้แอ๊กเหรอขี้แอ๊กเหรอขี้แอ๊กเหรอแอ๊กแอ๊กเหรอแอ๊กเหรอ ไอเคียเซกาไม่มีโอกาสเดินเลย บัตเหรอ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  นิ่มจังเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกล้าพูด
รอบ
กล้าพูดเนาะ
รอบไปเหรอกลัวอะไรเหรอ
โอ้โหป้อมโอ้โหเลือดป้อมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโค้งๆไปแบบเมื่อกี้เห็นกันปะ
เหรอ เดี๋ยวนะ ยัง
แตกหนึ่งแตกสองโอ้ยจีจี
ยิบ ยังไม่
อุ้ยจีจีว่ะ ซิลิก้า อุ้ยวูบ
โอ้โห
อุ้ย จีจี ง่ายจังเลย อุ้ยเล่น เล่น
แป๊บแป๊บแป๊บ
สิบสองนาทีจบเกมอุ้ยง่ายจัง ง่ายแปลกๆฮะ
ไปนะโมอย่าเพิ่งมึงอย่าออกไปอย่าเพิ่งเริ่มเกมมึงขอไปตัดเสร็จขอคิวเล่นหน่อย
ไอเว็บจะไปเล่นง่ายจังไอเว็บรอบนี้ แต่ปะช็อตสุดท้ายอะเสียวเหมือนกันนะ วิจารณ์ปกติมา
อย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งได้ คิวเล่น เดี๋ยวกูเปลี่ยนเสร็จคิวเล่น